ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมชาติ ความสงบก็เป็นธรรมชาติ ความนึกคิด ปรุงแต่งก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ความรู้ ก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง รวมมา กาย ของเราก็เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของธาตุ ธรรมชาติแห่งการประชุมกัน ใจก็เป็นธรรมชาติ รู้ การ เคลื่อนไหวไปมาการกระทำ ต่างๆก็เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติแห่งความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยง ธรรมชาติแห่งความ ทุกข์ คือความทนอยู่ได้ยาก ธรรมชาติแห่ง ความไม่มีตัวตน ก็เรียกว่า เป็นธรรมชาติเป็นทิฏฐิธรรมเป็นธรรมชาติของแต่ละอย่างละอย่าง ที่มา รู้ความจริงของธรรมชาติ ด้วยปัญญา สิ่งที่จะรู้ ได้ก็คือใจ เพราะใจเป็นธรรมชาติรู้ ทีนี้ สิ่งที่เข้ามารบกวนใจ เป็นเรื่องความนึกความคิดสัญญาอารมณ์ต่างๆ ก็เป็นธรรมชาติที่เขา เกิดขึ้น ที่จะให้ธรรมชาติรู้ความจริง ก็ต้องอาศัย ธาตุรู้ที่เป็น ปกติ เพราะฉะนั้นจึงต้อง ฝึก จึงต้องฝึกใจจึงต้องฝึกสมาธิ ระลึกรู้สัมปชัญญะ ความรู้ในปัจจุบัน นี่เมื่อ สมาธิสัมปชัญญะ ควบคุมความรู้ให้ รวมสงบนิ่ง เป็นธรรมชาติเป็นปกติของเขา ที่นี่จะให้รู้ความจริง ของธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวง แต่ว่ารู้ด้วยปัญญา รู้ด้วยปัญญาจึงต้อง น้อมความรู้นี่คือใจนี่ให้ไปรู้พินิจพิจารณา อาการพินิจพิจารณาเรียกว่าปัญญา พินิจพิจารณา สิ่งที่ สัมผัสสัมพันธ์กัน สัมผัสสัมพันธ์เข้ามาทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เรียกว่าอายตนะ <coughs> อายตนะภายนอกอายตนะภายใน มันสัมผัสสัมพันธ์กัน ภายในตาภายนอกรูป ภายในหูภายนอกเสียง ภายใน จมูกภายนอกกลิ่น ภายในลิ้นภายนอกรส ภายในกายภายนอกสัมผัส ภายในใจภายนอกอารมณ์ นี่เรียกว่าภายนอกภายใน ให้รู้สิ่งเหล่านี้แหละด้วยปัญญา ให้เข้าใจว่า มันเป็นเพียงสมมุติเป็นเพียงอาการ อันหนึ่งอันหนึ่ง ที่สัมผัสสัมพันธ์กันเกิดแล้วดับไปเกิดแล้วดับไป รู้เข้าใจในความเกิดและความดับ ว่ามันมี เหตุคือการเกิดมันก็มีผลคือความดับ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่เที่ยง เนี่ยมันไม่เที่ยงมันจึงไม่ใช่ตัวใช่ตน พอเข้าใจใน สมมุติในกิริยา อาการทั้งหลาย ว่าไม่เป็นอะไรไม่เป็นของของใคร เป็นเพียงสิ่งเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไป นี่เรียกว่าเห็นความจริง แห่งธรรมะ เมื่อเห็นความจริงแห่งธรรมะหรือว่ารู้ธรรมะตามความเป็นจริง ไม่มีความหลงเป็น ประธาน ไม่มีโมหะ เป็นประธานแห่งความรู้ ก็ไม่มีทุกข์ ที่จะเกิดขึ้น เพราะไม่มีปฏิกิริยา แห่ง ความ ปีนเกลียวกัน ธรรมดาเกลียว ถ้าหมุนเกลียวมันไม่เข้าตามร่องของมันมันปีนกัน มันจะมีปฏิกิริยา มันจะมีเสียงมันจะมีการกระทบ นี่ก็เหมือนกัน ความรู้และความเห็นไม่รู้ไม่เห็นไปตามธรรมชาติ ของธรรมะมันก็จะเกิดปฏิกิริยาคือความ เป็นทุกข์ ความคับแค้นใจความ เศร้าหมองใจเหี่ยวแห้งใจเนี่ยเป็นทุกข์ ถ้ามันรู้ตามความเป็นจริงไม่ปีนเกลียวกันนะ ก็เรียกว่าวางธรรมชาติแต่ละอย่างละอย่าง เป็นไปตาม ธรรมชาติ ของใครของมัน ไม่ไปหลง เอามาเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา ไม่หลงว่าจะต้องให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ ไม่หลงยินดียินร้ายกับ ความสุขความทุกข์ความได้ความเสียความ เกิดความดับ <coughs> ก็ไม่มีทุกข์ นี่เรียกว่าทุกข์สิ้นไปทุกข์หมดไป เพราะการเข้าใจใน ธรรมะเรียกว่ารู้ธรรมเห็นธรรม ตามความเป็นจริงด้วยปัญญา ก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ให้จบ สิ้นไปได้ <coughs> ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดี และ ความเพียร ที่มีการประพฤติปฏิบัติเจริญสติ สมาธิปัญญา ให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนา อันนี้เป็นข้อปฏิบัติเป็นการดำเนิน ตามเส้นทางแห่ง ความ หลุดพ้น ตามเส้นทางแห่งความสิ้นไปหมดไปแห่งทุกข์ ด้วยความเพียรพยายามด้วยขันติความอดทนด้วยศรัทธาความ เชื่อมั่น ในการกระทำประพฤติปฏิบัติ และด้วย สัจจะความจริงใจ ที่ประพฤติปฏิบัติตาม ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ขอจงให้ได้ รู้ธรรมเห็นธรรมขอจงให้ได้พ้น จากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงจง ทุกท่านทุกคนเทอญ เมื่อกี้นับได้45ครั้งหรือว่าหายใจเข้าหายใจออก <laughs> นะ นับไม่ได้แต่ว่าไม่มีสมาธินะ นารับพรด้วย สัพพโลกเวนิโม โต สัพพสันตาภวัต
จิโต
สัพพเว รมติกันโต เนพุทโธ จัต ภวสาภิติโย วิวัชชันตุสัพ โค วินัสสตุ เตภวัตวันตรายโย สุขี เด โยโกภวะภิวันทนาสิ ริสเน วุธาปจายโนจัตตาโล ธัม วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
อะระหัง